สาวกึมกะมีเงินส่วนโตเล็กๆน้อยๆให้เจ้าไว้ซื้อกินเด้อ 100,000 กีบอะ
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
โดย โดย สบายดีลุงล่ะ สบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ สาวกึมกะสิมาแจกเสื้อผ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเฮือนผู้นำเพิ่น เพราะว่าในหมู่บ้านส่วนหลายกะไปทำงานเนาะ ไปทำงาน โอ้ย ไปนาเนาะพี่น้อง แม่น นุ่งก่อนลูก เพราะว่าถ่ายคลิปบ่ได้ มันติดลิขสิทธิ์ แม่น มันต้อง ไผบ่มีส่ง เอาส่งมานุ่งก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ในเดิ่นนี่ อยู่ในเดิ่นนี่มีเด็กน้อยเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ บ่อยากเห็นปานใดพี่น้อง ก็แพนมาหาสว่างก่อนกะ สบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะ ผู้ใดบ่นุ่งส่ง นุ่งเสื้อนุ่งส่งก่อนลูก ไปนุ่งส่งก่อน ให้ไผไปนุ่งส่งก่อน ให้เด้ หลายเรื่องให้เด้ บ่นุ่งบ่ได้เด้ ถ่ายคลิปบ่ได้ แม่น ผิดกฎระเบียบ ไปนุ่งส่งก่อนลูก ให้พี่น้องมาเลือกเอาเสื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าผู้อยู่ไฮ่อยู่นาแน่ก็เอิ้นมาเอาอยู่เดิ่น เพราะว่าเพิ่นติดต่อหากันก็ยาก ยามไฮ่ยามนา สาวกึมก็เข้ามา มาเบิ่งก่อนเนาะ มาแซมเปิลเบิ่งว่าสถานการณ์เป็นจั่งใด ก็มาติดต่อหาผู้นำเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นเอิ้นมาเอา เพราะส่วนหนึ่งก็ไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ เข้ามาแบบยามฝนเนาะพี่น้อง กะทันหัน ฉุกละหุก แล้วก็พากันมาก่อน เพื่อว่า เอื้อยนุ่งเสื้อให้ลูกเจ้าก่อน ผู้บ่นุ่งเสื้อนี่นะ ในมือเรานะ นุ่งให้เราแน่เบา เฮาก็ให้ซ้ำ เฮาเอามาส่วนหนึ่งก็เนาะ สี่ห้าสอบ เอามาหลายบ่ได้ เพราะว่ารถขึ้นภูขึ้นผาเนาะ มันก็ยากหน่อยหนึ่ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เพิ่นก็ไปดำไฮ่ดำนาแน่ แล้วก็เฮามาติดต่อหาผู้นำเนาะ ผู้นำแม่บ้าน ผู้นำพ่อบ้านเพิ่นแน่ ก็เลยหาก็ได้ส่ำนี้ อาจารย์นุ่งให้นี่ นี่นุ่งเพิ่นก่อน นี่ นี่ ผู้น้อยๆ นี่มันถ่ายคลิปบ่ได้นี่ เจ้านุ่งส่งให้ลูกเจ้าก่อน สาว
นี่ตัวนี้ อันไหนนะ พอดีอันนี้นะเขต เอ๊ะ
<laughs> อาจารย์นุ่งให้ นุ่ง นุ่ง ลูก นุ่ง นุ่งก็จะเลือกได้ นุ่งซะก่อนจะเลือกได้โดย อันเด หาจับเสื้อมานุ่งให้เลยพี่น้อง เพราะว่าเสื้อบ่นุ่งกินนี่ป้าเปื่อยมาบ่ได้เนาะ ผิดกฎระเบียบ <laughs> ผิดกฎยูทูบ <laughs> โอ้ นั่นได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้อง อันนี้มานาของ มาอยู่นาของผู้นำอาจารย์เนาะ เพิ่นอยู่ในหมู่บ้าน เพราะว่าเขาติดต่อหาพ่อบ้านอีกผู้หนึ่งบ่ได้ ก็เลยมาแจกอยู่นี่ เพราะว่าแล้วมาเบิ่งมาแซมเปิลก่อน รอบหน้าสิเอามาใหม่ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ทิศทาง บ่ฮู้พื้นฐานเนาะ เพราะว่าเอานี่ออกมาจากเมืองพี่เนี่ยประมาณ40 ลักเขาขึ้นมาอยู่ในภูเนาะอยู่ในภูพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงภูไปว่ากะไกลไกลความเจริญเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ในภูในผาเนาะพี่เนาะ มาเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้เขาได้กับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
แปลง
อันนี้เครื่องมาจากประเทศไทยเนาะ ทานพุทธบูชาเพิ่นฝากมาให้สบายดีบ่ไซ ทานพุทธบูชาเพิ่นฝากมาให้จากประเทศไทยมาแจกมายายพี่น้องเนาะอันนี้มาแต่3-4 สอบมาหลายบ่ได้พี่น้องรถมันกะ รถเฮากลับมานักบ่ได้ก็เฮาบ่จักทางแน่เนาะพี่น้อง และช่วงนี้ก็ฝนตกแน่ฝนตกเฮาก็เลยต้องแบบว่าเอามาสามารถได้เนาะแล้วก็มีข้าวแน่มีเสบียงอาหารนี่ก็เลยเอามาหลายบ่ได้ ก็เลยได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ยกูเกิดละอ้ออย่า เล็กนะกระสุน เนี่ย แม่นแม่น เจ้า นี่เบิ่ง นี่บ่ได้กู้ซ้ำนี่แต่เขาเฮ็ดเวียก เขาไปทำงาน
สัญญาณก็ไม่มี
คันบ่ได้ไปรับจ้าง ก็เลย
แม่นซบเสือไหมซบเสือไหม บ่ซบบ่ได้เลย
ยานยาน
เลือกอีก
กันเร็วยานบ่
ด้วย
เต้
อิดเลยจะโกมาก่อน
กระอิด อิดน่ะ มันแต่อิดมากระน่ะ โอ้ย <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ไปแล้วพี่น้องผู้ หอบไปเลย ม่วนเนาะสลายอู้อย่ามาเบิดได้ดังคือสิคักเนาะ
แม่นถ้าเฮาบ่ได้เอาของมาเฮาแต่เครื่องโดยเฉพาะก็สิ
โอ้ดีใจ
เต็มรถก็สิได้หลายกว่านี้เนาะแต่ว่าเฮาก็เอาหลายอย่างมันก็เลย
แมน แมน อืม
แน่หน่อยเนาะเพราะว่ารถสาวกึ่มมันก็ฮอดมันใช้ได้บ่หลาย
อืมแมน ตัวได้นุ่งได้ก็เอาตัวได้นุ่งบ่ได้ก็บ่เอาบ่ไปหยังก็บ่ไปใส่
อะไรก็เบิร์นก็เอ็ดแต่เบิร์นละชื่ออะไรก็เบิร์นก็
เอาไปใส่อย่างอื่น บ่เหลือเนาะพี่น้อง
ดัง ดัง อะไรก็ตารางสกัดกตาอะไรดังสกัด
อายุจักปีแหละสาว
เลยมา
เจ้าอายุจักปีเลย
19
เจ้าหอใดลูกจักคนเลย
คนเดียว
อยู่ในบ้านนี่บ่
มาแต่
เพื่อนหันได้ผัวอยู่บ้าน ชาลูนลูกสาวขน้อยนี่
โดย
แต่ว่าผัว
เอาลูกสาวอาจารย์
โดย ผัวเพื่อนตายแล้วก็เพื่อนไปส่งคืนในเฮือนเฮาอีกเฮาเป็นผู้เลี้ยงหลาน
เป็นอะไรก็ว่าไม่อยู่
อันผัวลาวหันเป็นไข้
โดย
13 วันละตาย
โดย
ตายละเขาเมื่
โดย
อไปหาพ่อนี่บ่มีไผเลี้ยงผู้นี้
เพิ่นนี่เป็นแม่หมายบ่
เป็นแม่ไม้
ได้ลูกจักเดือนแหละสาว
7
7 เดือน
โอ
เดือน
้
นี่
คู่มือนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
อันนี้กับเมียขน้อยนี่
บ่เป็นหยังขน่อยสัมภาษณ์เพิ่น ไอ้ซุมื้อนี้เฮ็ดเวียกหยังอาชีพหยังสาว
ดำนา
เฮ็ดแต่นาเลี้ยงลูกผู้เดียวบ่บัดนี้
โดย
โอ้บัดนี้แปลว่าพ่อเพิ่นเสียแล้ว
แม่น
เจ้าน่ะชื่อหยังเกาะ
ชื่อแปร
เดี๋ยวเราสิสัมภาษณ์ก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ชื่อเป
ชื่อสาวแปเนาะ
โดย
อายุ19 ปี
โดย
อ๋ออันน่ะ แต่งงานมาดนหรือบ่
3 ปี
อ๋อ3 ปีได้ลูกผู้หนึ่งนี่
โดย
โอ้พี่น้องลูกเพิ่น โอ้และสามีเพิ่นน่ะเสียเนาะ
โดย
เป็นไข้บ่หรือจังใด
เป็นไข้
บ่ได้ไปโรงหมอบ่
บ่เอาไปบ่ได้เลย
เพิ่นเป็นอะไรเนาะ
เพิ่นเจ็บ แฮงเลย
อ๋อ เจ้าก็มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย
พ่อเบิ่งลูกซอย
โดย
ลูกกินนมตัวเองบ่
กินนมตัวเอง
ข้าวน้ำไปแต่ละปีมีอยู่บ่อยู่ไร่อยู่นา
มีแต่บ่พอ
เฮ็ดนาปีหนึ่งได้เท่าไหร่
ประมาณ30-40 สอบ
30-40 สอบบ่พอกิน
โดย
เจ้าก็อาศัยอยู่นำพ่อซุมื้อ
โดย
ยังบ่มีใครมีซานเนาะ
โดย
โอ้อายุ19 ปี
โดย
อายุ19 ปี
เอ้า
เป็นแม่เขาสิว่าบ้านเฮาเราเป็นแม่หมายเนาะ
โดย
แม่หมายผัวตายเนาะพี่น้องผัวเพิ่นเสียเป็นไข้ ไปห้องหมอบ่ทันบ่
แม่น
ป้าบ่แม่นป้าให้เจ็บไข้หลายมื้อบ่
ไข้แล้วเป็นแล้วมัน
คือศาสนาคือเฮาถือฮีตกินงัวตลอด เอาใส่แบบนั้นนะโรงหมอเขาบ่ชนเลย
ไปปัวบ่ทันก็เลยตายจะไปเอาผัวบ้านอื่นสิบ่
โดย
อ๋อแล้วกลับมาอยู่นำพ่อบ่บัดนี้ผัวตาย
แม่น
มาอยู่นำพ่อนำแม่บัดนี้เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โดย
ข้าวก็อึดข้าวก็อยากแน่ บ่มีข้าวกิน
โดย
บัดซุมื้อนี้เฮ็ดจังได๋ไปรับจ้างรับบายนี่ได้จังได้มีข้าวกิน
ไปรับจ้างดำนา
มื้อหนึงเท่าใดสาว
50,000
50,000อยู่นี่นะ
โดย
อยู่สวรรค์น่ะ120,000มื้อหนึง50,000
โดย
โอ้เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ ทอแต่ใครแต่ว่ามีพ่อมีแม่เบิ่งนำแต่เขาก็นั่งเขาก็ลำบากเลยเนาะผัวเขาบ่มีเนาะ
โดย
ให้เลี้ยงลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกให้ให้น้ำลูกหัวหัวน้ำเนาะเจ้าซื้อหยังอันนี้ล่ะ
พระหลานไซ
โอ้พลานชายผู้ชายหรือผู้หญิงนี่
ผู้ชาย
โอ้คือได้ของดีใช่ไหมเท่า
ผู้ชายเนาะโอเค
ใช่นะ
โอ้ อยากกินคันมีผู้ซอยเรือมากก็อยากได้อยู่แล้วเขากินเขายังเนาะเอ้ยเนาะบ่มีเขากินเขาอึดบ่
โดย
เขาอึดบ่
อึด
กับเลี้ยงลูกผู้เดียวเนี่ยเนาะ
แม่น
ถ้าคันมีผู้ใหญ่ใจดีท่านได้เบิ่งคลิปอยู่อยากซอยเรือน้องยังเกาะเขาลืมซื้อเจ้าเลย
แป
น้องเปเนาะก็ยินดีเขาจะเป็นสะพานบุญเนาะซอยเรือเพิ่นไปก็เลี้ยงลูกผู้เดียวเบิ่งพี่น้อง <laughs> สภาพชอบขึ้นให้เบิ่งสภาพเลี้ยงลูกผู้เดียวแม่ลูกอ่อนเนาะ กาบจังซี่แหละสภาพแม่ลูกอ่อนแต่ยังสาวเพิ่นก็คือสิงามแล้วแต่เพิ่นได้ลูกเดียวผัวในเบิ่งหน้าตาเพิ่น ขนาดบริษัทกรรมได้พี่น้องเอ้ยงามธรรมชาติได้นี่ เป็นแม่ลูกอ่อนพร้อมจักเดือนเลยลูกอันนี้
7 เดือน
โอ้7 เดือน หลังจากผัวตายปึ๊บก็กลับมาอยู่นครแม่ว่าบัดนี้
โดย
ส่วนหลายอยู่นี่แบบว่าอึดข้าวเพราะว่าดินมันบ่งามเนาะดินมันเป็นดินทรายบ่สาว
โดย
ส่วนหลายเฮ็ดแต่ไร่บ่
ห้องห้าปหนึ่งห้องหกปห้า
หึ
เฮ็ดแต่ให้หน่อย
เฮ็ดแต่ไร่
โดย
โอ้ สิไปทำการทำงานก็บ่ได้เนาะค่าลูกเนาะ
แม่น
คือบ่ปะแบบบ่ปะให้พ่อแม่เอาแล้วไปทำงานบ่ได้คืออยากไปทำงานบ่
โอ้ย น้อยๆปะบ่ได้
คิดฮอดลูกเนาะ
โดย
เพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นเนาะพี่เนาะ ยันว่าอยากไปนะคือว่าแล้วเพิ่นเลี้ยงมาเองก็อยากมีความผูกพันเนาะปะบ่ได้
ก็เมื่อคืนนี่ก็มาค่ำเนาะถ้าว่ามาเวียนก็สิได้ไปแจ้งไว้เนาะว่า
บัดทางปู่ทางย่าเพิ่นบ่อยากเอาไว้เลี้ยงบ่ซะ
เพิ่นอยากเลี้ยงแต่เฮาบ่ให้ เฮาอยากเลี้ยงเอง
นั่นเอง
โดย
โอ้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 คือสิติดแม่เนาะบ่ยุ่มหน้ายุ่มตาแม่ มื้อนี้บ่ได้ไปดำนาบ่
มาแต่ดำนานั่น
ได้จักไห้เลยมื้อนี้
<laughs>
โลกาโลกาเลยพอดีเขาเอิ้นมาเอาเครื่องก็เลยพากันมาเอาเครื่องก่อน
โดย
สู้ๆบ่เป็นหยัง เฮาบ่เทื่อเฮาเมื่อยเฮาท้อเฮาก็ยังมีลูกเนาะ
โดย
แต่เพิ่นเว้าลาวได้
ลูกใหญ่ก่อนเลยเนาะคือสิบ่คิดดอกเนาะ ผัวตายก็ต้องอยู่กับลูกไปก่อนเลยเนาะ
จะโดยไปเด้อ เพิ่นเว้าบ่ได้เนาะ
บักหลา บักหลาพาลานไส้บ่เนี่ย
แม่น
อยู่นำแม่เพิ่นเนาะพี่เนาะ แม่หมายผัวตายได้3 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ยังดีเนาะ
เลี้ยงลูกผู้เดียว
ภาษาลาวลุ่มได้เนาะส่วนหลายก็ เด็กน้อย
ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นก็ยินดีเนาะเฮาจะเป็นสะพานบุญให้น้องเพิ่นเนาะ แต่ว่าลูกๆกินนมแม่บ่
ก็ยังดีเนาะไม่เว้าลาว
โดย
เวลาของกินของอยากเนี่ยไปหากินหาอยากจังไดอยู่ภูอยู่ผาผู้บ่
อยู่ภูนั่นแหละ
อยู่ภู
โดย
หากินแบบธรรมชาติบ่เอ้ย นอกเนาะรุ่นเนาะธรรมชาติ
ธรรมชาติ โดย
กินอาหารสัตว์ป่าซะได้เนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เฮาได้เข้าไปในเมืองดูอยู่บ่แถวอัน เมืองพีนนี่เขาไปดูอยู่บ่ บ่ได้ไปจักเทื่อ
โดย
บ่เคยไป
บ่ได้เคยไป
บ้า
บ่เคยไปเมืองบ่เคยไปในตัวเมืองจักเทื่อ
ลูกนี่ลูกสาวนี่
โดย
ลูกสาวตะกี้ไป เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป
ค่าลูกน้อยเนาะ
เอาพวง
โดย
บอตะกี้ไปไทยกับเราไป
แต่บัดนี้เอาผัวตายปะก็อยู่กับลูก
เออ
เลี้ยงลูกเนาะ
มาอยู่น้ำเฮานี่แหละ
คอยนี่
โดย โอ้เป็นยาหากินเป็นยาเลี้ยง
เจ้าในเฮ็ดหน้าพ่อกินอยู่บ่เขาแต่ละปีนะ
โดยพอกินอยู่เฮ็ดหมดก็พอกินอยู่
สรุปพ่อกินหรือบ่พ่อกินลูกสาวว่าอึดลูกบัดแม่ว่า
ลูกอยู่เนี่ยบ่ได้แล้วมันบ่พอกินแล้ว
ลูก ลูกมาอยู่นั่นแล้วบ่พอกิน
บ่พอกินแล้ว
เฮ็ดหน้าลาอยู่บ่เจ้าน่ะ
ก็บ่ได้หลายนะ
สุดท้ายมันเป็นแบบเป็นไห่บ่แถวนี้ น้องแปเนาะอายุ19 ปีเนาะ
โดย
แม่หมายแล้วบัดนี้เขาเอิ้นแม่หมายบ่บ้านเฮาน่ะ
ไม่
หักษาบ่ทันแล้วก็ผัวตายปะเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ผู้นี้เด้ชะลูกเจ้าอีบ่ผู้นี้
อันนี้ร้านเฮานี่ก็ร้านเฮานี่ร้านเฮานี่ ร้านลูกชาย
ผู้นี้ลูกสาวเจ้า
เออ
อ๋อ
เออ ดอกตุอันไหนน้องตัวเอ็ดแก เออลูก ดอกนั่นแหละ
เลี้ยงลูกผู้เดียว พี่น้องเอ้ย ไปแต่อีต้นเพิ่นอยู่นี่ ลูกกินข้าวแล้วบ่
กินนั่นแล้วกินก็บ่ได้กินปานใดนะเรา
อีเมก่อน
ต้มข้าวให้กินบ่รู้จังได๋
กินผู้เดียวเขา
ฮะ
มีอาหารกิน
กินข้าวป้อนข้าวบ่สิเอาข้าวให้ไปต้มกินข้าวแบบ มีวิตามินมีอาสารอาหารครบนะเพิ่นบ่ได้กินข้าวบ่
เพิ่นกิน
กินอยู่กินผู้เดียวกินแต่ข้าวอย่างเดียวบ่มีอาหารหยัง
โอ้สิเอาไปเป็นจังได๋บ่ลาย เอามาในข้าวค่ะ มาให้เพิ่น แป๊บนึงเด้อ จะเอาไปต้มเด้อไปต้มกินก็ได้ต้มกินให้ลูกกินข้าวบ่ลูกเจ้านี่
โดย
กิน อยู่
ต้มมันเป็นข้าวคือจังข้าวเจ้าอยู่แล้วจะไปต้มมันเปื่อยเจ้าก็เอาบ่วงก็ได้แตะให้มันเปื่อยเจ้าก็ป้อนลูกเจ้าต้มทีละน้อย
โดย โดย
มันจะบ่เปลือง เอามาหาทงก็ได้ให้เอ้ยเพิ่น ต้มให้เพราะว่ามันเกี่ยวกับข้าวแบบมีวิตามินมีสารอาหารครบเนาะเพราะบางทีเขากินอาหารบ่ครบหาหมูลูกกะสิ จ่อยกะสิเหลืองแต่ว่าเพิ่นก็อ้วนอยู่ไปกินนมแม่เนาะพี่น้อง แต่แม่กินน้ำก็ได้เพราะว่าเขากินแล้วมันก็เอาน้ำนมเนาะสารอาหารหั่นนะ เนี่ยผู้อ้า
อ้าย
เดี๋ยวสิเอาข้าวเนาะพี่น้อง ข้าววิตามิน กินแบบกินได้สารอาหารครบแล้วก็ให้น้องเพิ่นเอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าเป็นแม่หม้าย เห็นแต่เพิ่นมาเลือกเครื่องพี่น้องเอ้ย นี่กองอยู่กองไผกองมันเบิดป้า เสื้อสาวหลายขายดีอีหลี เบิดเกลี้ยงเลย บ่เหลือจักโต โอ้ เตรียมสิเมือแล้วพี่น้อง สุเพิ่นมาเอาอยู่เฮือนผู้นำเนาะ เพราะเฮาต้องผ่านผู้นำก่อน เฮาสิเข้าหมู่บ้านใด เฮาสิเข้าไปโลดบ่ได้เนาะ ต้องติดต่อหาเพิ่น แล้วก็ต้องแบบว่าให้เพิ่นให้ความร่วมมือเฮา เฮาก็มาครั้งแรกเนาะ เฮาก็บ่จัก เฮาก็เลยต้องมาเฮียนฮู้เนาะ ประสบการณ์เมื่อวานนี่ก็หลงทางไปฮอดปู๊น จนฮอดปู๊น กลับมาคือเก่า ว่าสิบ่มา ว่าสิเมือลงนอนในเมือง ผู้บ่ไหวแล้ว บ่จักทางนะ มารถก็สิเบิดว่า นี่พี่น้อง หมูน้อย หมูน้อย ผู้พี่น้อง ไปมา ไปอีหล่าน้ำชาเด็ดๆ ย่างไปเอาไว้ เด็ดๆ ไปอีหล่า ไปเอาไว้เด้ ไป ไปแล่น ไปเอาไว้ หำ ไปเอาน้ำเอื้อยไว้ดิ มึงนี่พี่น้อง นุ่งเสื้อทั้งหน้าทั้งหลัง
ไปเอาน้ำเอื้อย
ไปเอาน้ำเอื้อยไล่ เอามา เอามาโลด มาพี้ละ
เดี๋ยวไปได้เลย
มาถ่ายรูปอยู่พี้ไล่ เอามาพี้
เชื่อไม่น่าไปไหม
สิเอาข้าวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หาถุงเนาะไปต้มกิน มาถ่ายรูปพี้ลูก มายืนอยู่พี้
นายเอาตะกึ่งตะยึงในเพื่อเอานั้นถ่ายรูปเลย
เอายืนกับเอื้อยเนี่ย ถือถุงข้าวไว้นี่
นายเอาจ้าเพื่อนะ แยะได้เอานั้นถ่ายรูปละ เออ
โอเคเนี่ย มา หนึ่ง สอง สาม ได้เลย เดี๋ยวเราถ่ายกับเจ้ากระแดกกับลูกสองคนมาเนี่ย เนี่ยมา อุ้ย ถ่ายสองคนกับลูก โอเค พ่อแม่พี่น้อง สาวแปเนาะ เป็นแม่หม้ายลูกหนึ่ง ผัวลาวตายตั้งแต่ลูกอายุได้ 3 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ กะถ้าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่เห็นอยู่ อยากช่วยเหลือน้อง อยากเอ็นดูสงสาร อยากช่วยเหลือมาทางเฮาก็ได้เนาะ เฮายินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะ ช่องสาวกื่ม ใจสะหว่างเนาะ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับทุกคนที่อยากให้เฮาเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวกื่ม ใจสะหว่างแหน่ คลิปนี้ก็บ่เป็นทางการปานใดเนาะ มาแบบฉุกละหุก แล้วก็บ่จักทาง ก็หลงทางแหน่ แล้วก็มาแบบบ่ได้นัดกับเพิ่น มาโลดว่าซั่นซะ ใจฮ้อนอยากมาเบิ่ง บัดมาแล้วมันก็สภาพหนทาง ทางขึ้นมาก็ลำบากแฮงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่อยู่ตัวเมือง เฮาขึ้นมาเทิงภูพี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห่างไกลความเจริญ แล้วก็อยู่ชนบทก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย เฮามาแบบมาให้คนที่บ่มีอีหลี เรามาแบ่งปันพี่น้องที่อยู่ห่างไกลความเจริญอีหลีเนาะ เฮาก็ดีใจเนาะที่เฮาเป็นสะพานบุญ ขอบใจเด้อทางท่านพุทธบูชาที่เพิ่นให้เอาเสื้อผ้าให้เฮามาแจกมายายเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สุขภาพแข็งแฮง แล้วก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อ ท่านเอ้ย กะถ้าสาวกึ่มเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ คลิปนี้กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน กะสิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี